ขึ้นแท็กซี่เลยค่ะกำลังจะไปที่พัก <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญมานั่งรอคุณแฟนอยู่ที่สนามบินค่ะ ออกตั้งแต่ตี 5 <laughs> ก่อนเวลาค่ะเพื่อนๆ ก่อนเวลาตั้งนานแล้วก็มานั่งที่สนามบินอีก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ เพราะว่าตอนเช้าน่ะ มันไม่มีรถติด รถผ่านตลอดแล้วเดินทางด่วนด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไฟก็กำลังจะลงแล้วค่ะ เหลืออีก5 นาทีก็จะลงแล้ว ทีนี้พอลงแล้วแกก็จะต้องมารอกระเป๋าอีกพักหนึ่งค่ะแม่เพนก็เอากระเป๋ามาด้วยนี่ค่ะ เอากระเป๋ามาจากโรงแรม แล้วก็มีกระเป๋าใหญ่อีกใบหนึ่งค่ะ ส่วนกระเป๋าเล็กนี้ แล้วก็เป้ใบหนึ่งแม่เพนเอาไปด้วย เพราะว่าแกจะไปพักอีกโรงแรมหนึ่งค่ะ จะไม่พักที่แม่เพนอยู่ เพราะว่าแม่เพนอยู่ที่โรงแรมเล็กๆ และแกก็ชอบสะดวกสบาย แกก็ต้องจ่ายเพิ่มไม่เป็นไรเงินแก <laughs> เดี๋ยวดูทางก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแกก็ใกล้จะมาแล้วเหลือ5 นาที แล้วประมาณ5 นาทีเนาะอีก10 นาทีรอกระเป๋าประมาณ15 นาที20 นาที เดี๋ยวก็ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะนั่งมองทางแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เดินมาแล้วนู่น อยู่ไกลๆนู่น ตัวเล็กๆเห็นไหมคะ แม่เพ็ญเห็นแล้วค่ะ ดีใจจังเลย ไอ้ <laughs>
Hva
Ja. Mm. Litt tynn, eller?
Tynnere, kanskje?
Hæ?
Gå på toalettet.
Ja, da.
Ja.
Inn der. พอมาถึงแกก็ถามเข้าห้องน้ำเลยค่ะเลยชี้ไปบอก อยู่ตรงนู้นนะคะ
Ja, hva da?
Her er i Thailand. <laughs> Det er toalett. Jeg skal også på toalett.
Passer du på kofferten eller først, eller?
Ja, hæ?
Borte her på der.
Ja, kom hit.
Har du noen ting på hotellet nå, eller er det noe du alltid?
Hæ? Hæ? Hva sa du? ขึ้นแท็กซี่เลยค่ะ กำลังจะไปที่พัก <laughs>
Mye koster taxien til Bangkok?
พอมาถึงโรงแรมยามเช้าก็เห็นเขาจัดดอกไม้พอดีค่ะ เขาจัดยังไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆ เห็นเขาจัดอยู่แม่เพ็ญก็เลยถ่ายมาฝากด้วยค่ะ เห็นมันสวยดี ดอกกล้วยไม้หลากสีเลยค่ะเพื่อนๆ เขากำลังจัดอยู่ค่ะ เข้าโรงแรมยังไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ก็เลยเอากระเป๋าไปฝากรอเสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปทานอาหารข้างนอก เป็นการฆ่าเวลา เพราะว่าคุณแฟนก็หิวค่ะ และแกจะต้องทานยาด้วย สั่งเกี๊ยวมาให้แก แล้วก็อาหารตอนเช้าเป็นข้าวหมูแดงค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันพักหนึ่งฆ่าเวลา พอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็ กลับมาที่ห้องพักค่ะ นี่ก็คือโรงแรมค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ เอากระเป๋าเข้าไปแล้ว แล้วก็ให้ชมทางเข้า อันนี้เป็นห้องน้ำกว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นห้อง ดีโรงแรมดีราคาสูง แต่สำหรับแม่เพ็ญแล้วมันราคาสูงกว่าที่เห็นค่ะ ดูสิคะเป็น ผ้าเช็ดเท้านะคะก็ทำสวย อันนี้เป็น ห้องอาบน้ำเป็นกระจกค่ะ เป็นห้องกระจก และมีอ่างอาบน้ำด้วย มีอ่างอาบน้ำมีที่วาง แล้วก็ มีฝักบัวด้วยค่ะ เพื่อนๆให้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ จะอาบน้ำตามฝักบัวใหญ่ ฝักบัวเล็ก หรือว่า อ่างอาบน้ำ ส่วนนี้ก็เป็นที่วาง ผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีตู้ด้วยค่ะสำหรับที่จะวางอะไรต่ออะไรสัมภาระ สำหรับในห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ดูกว้างสวยก็ทำดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าจะให้แม่เพ็ญไปเช่าอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าเสียดาย ตังค่ะ เดือนไม่ใช่เดือนค่ะ คืนละ 3,000 กว่าค่ะ แต่มันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นห้อง นอนค่ะ เป็นเตียงนอน ตรงนี้เป็นที่วางของเป็นตู้เป็นอะไรค่ะ ตามที่เห็น แต่เขาจัดสวยมาก แต่ว่ายังไงก็ไม่คุ้มหรอกค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาจัดสวย แล้วเขียนจดหมายให้เกียรติ ลูกค้านะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันสวยน่าอยู่มากๆเลย แล้วก็เป็นห้องรับแขกนะห้องเดียวกัน จะมีโต๊ะมีโซฟา มีห้องพิง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นผ้าม่าน แล้วเดี๋ยวเปิดดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น สระว่ายน้ำข้างนอกค่ะ แต่ว่ามองไม่เห็นชัด เพราะว่ามันบัง มันอยู่เฉียงเนาะ แล้วก็มีโรงแรมอยู่ตรงนี้ แล้วมีตึกด้วย นี่ค่ะ เป็นห้องสวยก็พอใจอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า เสียดายตังค์ พูดคำแล้ว พูดแล้วก็เสียดายตังค์อยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นห้อง เก็บเสื้อผ้า หรือว่าห้องเสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ค่ะ อันนี้สำหรับเปลี่ยนว่ายน้ำหรือว่าดูตอนเช้า คือตื่นขึ้นมาก็มีผ้าห่ม มีผ้าห่มหมายถึงผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้า <laughs> เปิดให้ดูมีตู้เซฟ มีทุกโรงแรมนะคะ ตู้เซฟ <laughs> มีตู้เซฟ มี ตู้เย็น นะคะ นี่ก็ปิด เอาไว้ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ดูคร่าวๆว่ามันสวยมันกว้าง มันดูน่าอยู่ แต่เราไม่ค่อยจะอยู่ที่โรงแรมกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นเตียงสำหรับคนที่จะอยู่กัน3คนหรือว่าครอบครัวค่ะ เปิดประตูออกมาแล้วจะมีเป็นเตียงยาวค่ะ และประตูก็จะเป็นหัวเตียง สำหรับแขกเพิ่ม ทีนี้เราก็จะเตรียมตัวลงไปว่ายน้ำกันค่ะ ไม่ใช่ลงไปละค่ะ ขึ้นข้างบนชั้น5 และแม่เพ็ญก็จะใส่ผ้าอันนี้ลงไปว่ายน้ำ เพราะว่าอยากจะว่ายน้ำมากเลยค่ะ ไปดูสระมาแล้ว น่าว่ายน้ำมากเลย ไอ้สระว่ายน้ำนี้มันจะอยู่ชั้น5นะคะเพื่อนๆ สวยงามมาก และเดี๋ยวแม่เพ็ญจะรีวิวให้ชมค่ะ
ใส่รองเท้า
คุณแฟนก็ <laughs> เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมกัน
กุญแจล่ะ
ไปค่ะ
ว่ายน้ำค่ะ
แม่เพ็ญกับคุณแฟนจะมาว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้น5ของโรงแรม <laughs> สระว่ายน้ำอยู่ชั้น5ค่ะเพื่อนๆ มี2สระ เดี๋ยวจะให้ชมค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นบาร์เล็กๆอยู่ชั้น5ค่ะ อยู่ที่สระว่ายน้ำ แต่ตอนกลางวันนี้คนจะน้อย เขาก็ไม่เปิดค่ะ ก็มีที่ นั่งดื่มนั่งพักค่ะเพื่อนๆ มีเก้าอี้ มีโต๊ะ นั่งชมวิวค่ะ และนี่ก็เป็นสระน้ำ ชั้น5ของโรงแรมค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมค่ะ นี่ก็เป็นสวนหย่อม เข้าไปในนี้ก็เป็นที่อาบน้ำก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงไป ทำน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> เป็นทางเข้าไปแล้วก็เป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำก่อนลงสระค่ะ สองฝั่งเลยค่ะ ฝักบัวใหญ่ ดูทิวทัศน์สิคะเพื่อนๆ ทิวทัศน์อยู่ บนโรงแรมค่ะ อันนี้ก็ที่นั่งเล่นนั่งพัก อันนี้ก็เป็นเตียงค่ะ เตียงสำหรับนั่งเล่น <laughs> ตรงนี้เป็นสระน้ำ นี่ค่ะ สระน้ำชั้นบนเดี๋ยวมาว่ายน้ำด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทิวทัศน์ เป็นอย่างนี้แล้วก็รอบๆฝั่งแม่น้ำนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ฝั่งแม่น้ำฝั่งสระน้ำค่ะ ก็มีแต่ตึกสูงๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทิวทัศน์มองลงไปข้างล่างก็จะ เห็นทิวทัศน์สวยค่ะ วัดวาอาราม <laughs> มองเห็นวัดก็ไม่ทราบว่าวัดอะไรค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้ลงไปชม เดี๋ยวจะลงไป ดูว่าวัดอะไรค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้องนั่งสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว โรงแรมที่ยายเพ็ญอยู่ มันไม่มีอย่างนี้ค่ะไม่มีสระน้ำ <laughs> แรกๆมีอยู่ค่ะอยู่ที่หัวหินกระบี่มีสระน้ำ แต่ ไม่ได้ลงทุกครั้งแต่ที่กระบี่ ว่ายน้ำทุกวันค่ะทุกเช้า แต่ที่นี่จะอยู่ไม่นานค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ
Oi.
น้ำอุ่นน้ำอุ่น ว้าว
Mm. Og beina mine i veien, vet du, Ben.
Ja.
Deilig.
Ja, deilig.
Djupt, eller?
Du beveger kameraet rolig. Jeg skal varme bort, så kan du slå av kameraet etterpå. Når jeg er
Hvor dypt er det?
Ja, nå kan du slå av. ว่ายน้ำบนดาดฟ้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> กลัวกล้องจะเปียก <laughs> ว่ายน้ำบนดาดฟ้ากันค่ะ ว่ายน้ำบนดาดฟ้ากันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็บนดาดฟ้า แต่มีสระว่ายน้ำค่ะ วันนี้แดดไม่แรง ฝนตกหน่อยๆ แต่อากาศร้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูคุณแฟน <laughs> นั่งค่ะ แกลงมาเมื่อกี้ แกขึ้นไปแล้วค่ะ <laughs> เราอยู่นี่ไม่นานเดี๋ยวเราก็ไปต่อค่ะ ก็เลยอยากจะลงว่ายน้ำสักหน่อย เพราะว่าแม่เพ็ญชอบว่ายน้ำ <laughs> เดี๋ยวให้ดูทิวทัศน์ด้านหลังค่ะ มีวัดอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ แต่ไม่ทราบว่าวัดอะไร เห็นแต่หลังคานิดหน่อยค่ะ <laughs> จะไปขึ้นเรือ จะไปขึ้นเรือไป ไอคอนสยาม พาคุณแฟนมาเที่ยวเอเชียทีคค่ะ ไม่ใช่เอเชียทีคแต่เป็นไอคอนสยามค่ะเพื่อนๆ <laughs> นู่นค่ะ ไปนู่นเลยค่ะ พามาเที่ยวแกบอกว่าแกยังไม่เคยมา ก็กะว่าจะไปหาอาหารทานค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว บรรยากาศก็ ตอนนี้ดีค่ะ แต่เมื่อกี้นี่ฝนตกค่ะ ฮะ พอเดินมาถึงจุดนี้รู้สึกว่าเพลงมันดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าให้เพลงเข้าติดลิขสิทธิ์แน่นอน สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ่ายมาฝากค่ะ Vi får gå tur.
Det
Det er koselig.
แม่เพ็ญกับคุณแฟนได้ถ่ายรูปบนเรือสำรองที่เขาจัดเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นข้างบนเพื่อที่จะสั่งอาหารค่ะ
Fin.
เพราะว่าข้างล่าง เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบน สั่งอาหารแล้วค่ะ รออาหาร เดี๋ยวอาหารมาค่ะ
Ser du? Jeg ser på bak, ja. Det er bakgrunnen. Det er veldig koselig.
และตอนนี้อาหารก็มาแล้วค่ะ แล้วก็แกก็เริ่มทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มทานชุดแรกแล้วอาหารก็จะมาเรื่อยๆค่ะ อาหารที่ยังไม่เคยทานยังไม่เคยชิม มันก็ตื่นเต้นดีค่ะ นี่ค่ะ มันจะมาเรื่อยๆค่ะอาหาร ทานกัน2คนค่ะเพื่อนๆ นั่งนาน กินอิ่ม รู้สึกว่ามีความสุข อันนี้ก็เป็นวันแรกของเราค่ะ อยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ เพราะว่าแกก็ไม่เคยไป แม่เพ็ญถามแล้วค่ะว่า เคยไปไหม ถามแก แกบอกยังไม่เคยไป ก็ไปทานอาหารอย่างเดียวค่ะ มีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ และแล้วแกก็ มาหาแม่เพ็ญเนาะ มาอยู่กับแม่เพ็ญที่เมืองไทย แล้วก็ทานอาหารด้วยกันวันแรกค่ะ ได้ทำหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ ได้ไปเจอแกได้ไปว่ายน้ำ ทานอาหารเช้า ตอนนี้ก็เอเชียทีคค่ะ อาหารก็ยังมาอยู่ค่ะ ทานก็ยังมาอยู่ เยอะแยะเลยค่ะ อาหารตามสั่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินออกไปข้างนอก เพื่อที่จะจองตั๋วกลับ นี่ค่ะ เรือสวยงามมาก แต่ว่าเรือลำนี้เพลงเสียงดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราได้นั่งเรือไปขากลับนี้เราต้องยืนค่ะ